สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมตั้มในช่อง สมอแอ้น ฟันน้ำนมเช่นเคยอีกแล้วนะครับ คือวันนี้มีประสบการณ์ส่วนตัว มาเล่าให้ทุกคนฟัง คือมีใครเคยเป็นบ้างไหมครับที่แบบว่าใครเคยลงทุนอะไรหรือว่าเคยทำธุรกิจอะไรแล้วจำเป็นต้องขาดทุนไหมครับ รู้ทั้งรู้ว่าต้องขาดทุนแน่แหละแต่ เพราะความจำเป็น ก็ต้องขาดทุน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าก่อนแล้วกันคือ ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดมาจาก พิษของไวรัสโควิดที่กำลังระบาดอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับ คือผมได้ เก็บเงิน เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าเป็นการออมแล้วกันออมหุ้น คือผมตั้งใจว่าจะออมหุ้นไปเรื่อยๆ เพื่อ ต่อยอดในอนาคต เพื่อเก็บปันผลแต่เพราะความจำเป็น เนื่องจากตอนนี้ผมก็ยังไม่มีงานทำให้จำเป็นต้องขาย หุ้นตัวนี้ออกไป ซึ่ง ผมหุ้นตัวนั้น คือหุ้นปตท.คือผมมีหุ้นอยู่ ประมาณ500หุ้น ผมตั้งใจว่าจะเก็บออมไปเรื่อยๆ แต่เพราะความจำเป็น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมตอนนี้ผมยังไม่ขายนะครับ แต่ว่าผมมาทำคลิปวิดีโอก่อน คือเมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าไปราคาอยู่ที่38บาท แต่ผมซื้อมาที่40บาท แต่วันนี้ผมก็จำเป็นต้องได้ขาย แต่ จะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้ผมจะขายขาดทุนกี่บาท หรือว่า ก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดไปในวันนี้ ซึ่งเป็นวันศุกร์ ราคาจะดีดตัวขึ้นเกิน40บาท หรือเปล่า เดี๋ยว อยากให้ทุกคนคอยดูคอยติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู ตลาดหุ้นกันเลยนะครับ ไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ปตท.ราคาอยู่ที่38บาท แต่ราคา รับซื้อขายสูงสุดอยู่ที่ 37 บาทจุด 75 สตางค์นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะนั่งดูอย่างนี้แหละต่อไป จนกว่า นู่นแหละเกือบตลาดจะปิด ทำการผมถึงจะตัดสินใจอีกทีนึง หรือว่าถ้าเผื่อราคาดีดขึ้น ทำให้ เป็นที่พอใจผมก็อาจจะขายก็ได้นะครับ ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมจะวันนี้จะได้กำไรหรือว่าขาดทุน เพราะวันนี้จำเป็นต้องได้ขายจริงๆ เพราะว่าตังค์ไม่มีจะใช้แล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมติดลบอยู่ที่เท่าไหร่ หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นทั้งพอร์ตของผมเลยนะครับ <laughs> ผมมีอยู่แค่ปตท.ตัวเดียว ซื้อปตท.ตัวเดียวมีอยู่500หุ้น ผมซื้อมา40 บาท แต่เป็นค่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นแวตหรือเป็นอะไรนี่แหละครับ ที่ว่ามีค่าเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขาย อีก 0.7 0.07% นี่ตอนนี้ราคาอยู่38มันติดลบอยู่ลบ5.16 นะครับ ไม่อยากจะพูดเลย <laughs> เงินในบัญชีมีแค่100เหลือแค่161 บาท เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นมาหน้าหลักต่อ มาคอยลุ้นต่อ ตอนนี้ผมยังไม่ทันได้ประกาศขายเลยนะครับ ก็ดูไปก่อน แต่วันนี้ได้ขายแน่นอนอาจจะขาดทุนหรือว่าได้กำไรก็จำเป็นต้องได้ขายแน่ๆ เดี๋ยวผมลองประกาศขายดักเล่นไว้ก่อนนะครับ เผื่อราคาดีดไป เผื่อผมไม่ได้ เข้าดูไม่ทัน เผื่อขายได้เผื่อฟุก แต่ถ้าเผื่อไม่ได้ยังไงก่อนตลาดจะปิด ผมก็จะมาเปลี่ยนแปลงราคาอีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้ ลอง ใส่ราคาไปเล่นเผื่อมันดีดขึ้นไปฟุก ผมขายทั้งหมดเลยนะครับ ผมขายบวกไปเล่นๆแล้วกัน เอาไปสัก ให้ได้กำไรหน่อย <laughs> สัก40 40 บาท 50 สตางค์ เอาแค่นี้ก็น่าจะได้เนาะ ทำไว้เผื่อฟุก โอเคครับ เดี๋ยวผมขอใส่พินก่อนนะครับ ไหนๆเมื่อกี้ผมก็ว่าจะตั้งราคาเล่นลองดูก็เลย เพิ่มราคาขึ้นไปอีกนิดนึง จาก 41 40 บาทจุด50ก็ขึ้นไป41 บาทเลย ตอนนี้คือเป็นราคาตั้งเล่นๆนะครับ ตั้งขายเล่นๆเผื่อฟุกเผื่อดีดตัวขึ้นแรงก่อนตลาดปิด เดี๋ยวถ้าเผื่อ ก่อนตลาดปิดราคาดีดลงหรือยังไงเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ดูจากกราฟที่สวิงขึ้นลงแล้ว ราคาคงไม่ดีดตัวไปเยอะกว่านี้เป็นแน่แท้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนราคา ดี เปลี่ยนดีไหมครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรอเปลี่ยนช่วงเวลาสุดท้าย ยังไง เดี๋ยวเราเอาไปรอเปลี่ยนเวลาสุดท้ายแล้วกันเนาะ เผื่อฟุก เผื่อมีหวัง ราคารับซื้อตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 37 บาทจุด75 สตางค์อยู่เลย ตอนนี้ก็คือ ติดลบไปแล้วจาก ถ้านับจากเงินนะซื้อ40 บาทตอนนี้ราคาเหลืออยู่ 37.75 ที่สามารถขายได้ เข้าไปแล้ว2 บาท 25 สตางค์ เดี๋ยวรอกันต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขาดทุนรู้ว่าขาดทุนแต่ด้วยความจำเป็นเราก็ต้องขาย คือต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ว่าเป็นนักเก็งกำไรนะผมซื้อเป็นเงินฝากเป็นเงินเก็บเงินออมนะครับ ซื้อหุ้นเป็นการออมหุ้นนะครับก็เลย ไม่ได้มีการมีกราฟดูกราฟอะไรในการเก็งกำไร ราคาตอนนี้ดีดตัวขึ้นมา 38 บาท 25 สตางค์ ราคาที่ประกาศรับซื้ออยู่ที่ขึ้นมาที่ 38 บาทแล้ว ถ้าผมขายตอนนี้ผมก็จะขาดทุนไปประมาณ 1,000 บาท แต่รอดูอีกสักพักนะครับทุกคน เผื่อ ก่อนตลาดปิดเผื่อจะฟุก ถ้าดีดตัวขึ้นอีกสักหน่อยก็คงจะดีเนาะให้ขาดทุนน้อยกว่านี้หน่อย เดี๋ยวมารอลุ้นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะขายขาดทุนกี่บาทกัน เดี๋ยวรอต่อไปนะครับไปดูกันอีกรอบนึง ลุ้นว่าจะดีดขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาก็อยู่ที่ 5:52 นาทีแล้วถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็น เท่าไหร่อ่ะบ้านเราก็จะเป็น บ่าย 3 โมงเหรอ บ่าย 3 โมงจะ 4 โมงละ บ่าย 3 โมง 53 นาที ตอนนี้ราคาก็หล่นลงมา 38 เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ราคารับซื้อขายก็ยังอยู่ที่ 38 อยู่เหมือนเดิม เวลาก็นับถอยหลังแล้วนะครับทุกคนใกล้แล้ว ตอนนี้ก็เวลาที่ไทยก็ 4:07 นาทีแล้ว ผมตั้งใจไว้ว่า ช่วง ประมาณสัก 4:15 นาทีแล้วกันจะขาย ทุกคนก็รอลุ้นพร้อมกันไปกับผมนะครับ ว่าผมจะขายขาดทุนกี่บาทกัน เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับ นั่งรอต่อไปตอนนี้ 8 นาทีแล้ว ราคาตอนนี้ก็ดีดขึ้นมา 38 25 สตางค์เหมือนเดิมแล้วนะครับ จะถึง 50 หรือเปล่า หรือจะอยู่แค่ 25 สตางค์ เวลาเราก็เหลือน้อยลงทุกทีแล้ว ตอนนี้ก็ 4 โมง จะ 15 แล้วนะครับ ตอนนี้ 14 นาทีแล้ว ผมตั้งใจไว้จะขาย 4:15 เดี๋ยวทุกคนมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ ผมว่าน่าจะได้ขาย 38 บาทนี่แหละ แต่ก็รอดูแล้วกัน คงจะไม่ไปไหนแล้วมั้งเนาะ 15 นาทีแล้ว โอเคครับ งั้นผม ขอขายก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนราคาก่อน ขอเปลี่ยนราคาก่อนนะครับ เช้ง เป็นราคาก่อน 38 แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอใส่พินก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมขายไปแล้วอยู่ที่38 บาท คือเห็น MC ขวามือสุดไหมครับ ตอนนี้ก็คือมันแมทแล้วแมทคือสามารถขายได้แล้ว เดี๋ยวกลับไปดูสิ ว่าราคาเป็นยังไง ราคาก็ไม่ไปไหนก็น่าจะอยู่เท่านี้แล้วเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือขาดทุนไป 1,000 บาท แต่ก็ยังดีที่ขาดทุนแค่ 1,000 ก่อนจากกันไป ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ